ครัวยายนอมมีสามแม่ครัว โอ้ยใหญ่ ไปเลย
อ่าวันนี้เมนูวันนี้นะเจ้า ยายจะเนี่ยแกงกระเจี๊ยบเขียว คนไทยเป็นห้องกระเจี๊ยบหวานนะนี่นะเออกระเจี๊ยบหวานนะ บ้านเขาก็ห้องบ่าเขือมื่นนะเจ้าแกงบ่าเขือมื่นอ่านี่บ่าเขือมื่นยายปลูกคนเดียว เนาะ ปลูกคนเดียว นี่แกงใส่หยังตาแนว นี่เลยแกงใส่ปลาดุกนะเจ้าแกงเมืองแกงพริกหนุ่มนี่นะนี่ เออแกงส้มอ่ะจะเป็นทำลักษณะแกงส้มเนาะ อ่านี่ นี่แกงพริกหนุ่มถ้าแกงส่วนใหญ่คนเหนือนี่ถ้าแกงพริกหนุ่มนี่นะคนเหนือมันก็จะเอาใส่ปลาดุกนะเจ้า นี่อุปกรณ์เครื่องแกงก็จะมีเกลือหอมขาวหรือว่ากระเทียมนี่เนาะเออหอมขาวหอมแดงกะปิปลาห้าอันนี้ไข่มากกับต้องใส่ พริกหนุ่มพริกหนุ่มแกนหลวงนี่สี่แกนเนาะแล้วก็พริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูหลวงนี่นะเออสี่ห้าเม็ด มันเผ็ดน้อยๆถ้ากาพริกหนุ่มแต้ๆนี่มันบ่ค่อยเผ็ดตัวใดนะเจ้าเนาะ ก็ใส่ผสมกันไข่มักเผ็ดก็ใส่หน้าเข็มน้อยไข่บ่มักเผ็ดก็ลดปริมาณลงเนาะนี่แต่ยายน้อมประมาณนี้ก็จะเป๊ะเลยนะเจ้า ก็กะกะปริมาณแล้วเนาะว่าหอมแดงประมาณไหนหอมขาวประมาณไหนนะเจ้าหอมขาวนี่ก็ประมาณสองหัว เนาะหอมแดง ฮะหัวเดียวโอ้อันนี้หัวใหญ่ยายบอกนี่หัวใหญ่หัวเดียวแต่ถ้าหัวน้อยก็สองหัว นะ แล้วก็หอมแดงนี่ก็ประมาณห้าหกหัวเนาะ หอมแดงนี่ใส่นักน้อยนะเจ้ามันจะได้หวานเนาะน้ำมันจะได้หวานหวานธรรมชาตินะเจ้า นี่ บีต้องบีต้องใส่บะนาวด้วยนะตบท้ายบะนาวเพราะมันบะเขือนี่มันจะมื่นเนาะก็คนเหนือไปเลยห้องห้องบะเขือมื่นนะเออตังในมันจะมื่นนะคนเหนือไปเลยห้องบะเขือมื่น นะเจ้าต้องใส่นี่บะนาวตบท้ายไปเพราะว่ามันจะได้ลดความมื่นของบะเขือนะเจ้าเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาตำพริกแกงกันนะเจ้า อ่านี่ใส่เกลือลงไปก่อนนะเจ้า หอมขาวหอมแดงเนาะ นี่แกงพริกหนุ่มก็เครื่องแกงมันก็เหมือนเหมือนกันเนาะเมนูที่เป็นแกงพริกหนุ่มอะเจ้าก็เขาก็จะเนี่ยจะอี้เนาะ แต่ว่าเขาก็ทำให้ดูอ่ะเขา เนี่ยอย่างกินได้พองนะเจ้านะแกงพริกหนุ่มนี่นะ เพื่อไข่ปะเมนูนี่อ่ะไปดูเมนูอื่นนะเจ้า ก็จะคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวลักอ้าวกระดินอืมใครอยู่แล้วนี่จะไปละ <laughs> แต่นะอันนี้เขาก็ตำตำเพราะแรกก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ใส่ อ่าพริกใส่อย่างลงไปนะเจ้า เนี่ยเป็นโคกหินนี่นะมันจะไข่มือน้อยเนาะ นี่
กะปิ
อ่าต่อไปก็กะปิอ่ากะปิใส่เนาะลดความ
จะได้ ใส่
มื่น อันหนึ่งพริกหนุ่มอ่ะบิดเข้าไปอ่ะบิดใส่ไปเลยเนาะ พอแกงพริกหนุ่มนี่มันก็ต่ำมันก็จีว่าเรียกแล้วมันก็จะเออเป็นโคบเป็นคาบน้อยนึงเนาะ เหมือนพริกแห้งพริกแห้งนี่เขาปั่นไว้ อืมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวรออุปกรณ์กันเนาะเดี๋ยวเขาจะมาบอกว่าเขาจะปั่นพริกแห้งเขาจะปั่นเก็บยังไงเนาะเขาจะเก็บรักษามันยังไง ว่าเขาจะปั่นไว้แกงนะเจ้า อ่านี่พริกเรียบร้อยแล้วนี่เขาใส่ใส่ปลาห้าไปเรียบร้อยแล้วเจ้าเนาะ นี่มาก็มาแล้วละเขาก็มาหาอุปกรณ์ น้ำเต้านี่เขาตั้งไฟไว้แล้วนะเจ้าเนาะ เออใส่น้ำข้อ ข้อเกิงเนาะข้อนิ้วข้อนิ้วเนี่ยข้อเกิง ต้องใส่น้ำนักเนาะแกงผัก เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเขาเอาพริก
อ่าเดี๋ยวก่อนซอยนี่ให้พอก่อนเราซอยเนี่ยจะได้
อ๋อโอเค ตั้งน้ำไปก่อนก็ได้อ่ะอันนี้ซอย เอาซอยมะเขือมื่นนะเจ้าเออซอยอย่างอี้เนาะ
อ่า ขนาดนี้
เอาประมาณนี้เนาะเจ้านิ้วหนึ่ง
นะ อืม
หัวมันก็เอาขวางเนี้ยอืม
นี่ก็ได้แหลมแหลมก็จะออก
อืม ก้นแหลมจิ๊ดๆก็ออกเนี้ยเออนะประมาณนิ้วหนึ่งนะเจ้าเนาะ สมัยมะเขือมื่นนี่ปกติจะเอาไว้ลวกกับน้ำพริกเนาะคนเหนือนะ
เป็นน้ำพริก เอา
แต่คนไทยนี่เขาก็มาหัวเปิ่น
จี เปิดอันนั้นก็ได้อย่างก็เปิดเป็นเนี่ยมาลาเนี่ยไอ้ปิ้งมาลาเนี่ย
อ๋อมะลา เออแม่นสมัยเขาเอาไปจีใส่เครื่องเครื่องเทศ
เออตัดตัดคออย่างเอี้ยตัดคออย่างเอี้ยแล้วก็ไปเนี่ยมาลา
เครื่องเทศมะลา
ปิ้งมาลา
อันนี้ก็เออ กับน้ำพริกเป็นหลักแต่นี่เขาจะเนี่ยแบบแกงเนาะ
เปลี่ยนเมนู
ก็บ่ค่อยเออก็บ่ค่อยได้มีใครเอามาแกง แต่เนี่ยคือพอนะเจ้าเนาะนี่แกงพริกนม นี่ เนี่ยเขาก็ซอยประมาณข้อนิ้วหนึ่งนี่เนาะแล้วก็ซอยไป
โอเค
อ่านี่เขาตัดเรียบร้อยเนาะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเจ้า ตังในมันจะเป็นเม็ดอย่างนี้นะมันมืนๆเนี่ยตังใน เม็ดมันนี่นะเจ้า อ่ามันจะมืดตรงนี้เนาะนี่บะเขือมื่นนะคนเหนือไปเลยห้องบะเขือมื่นเนาะเพราะว่าตังในมันจะมื่น เวลาเขาไปลวกเนี่ยกินตังในมันก็จะมื่นนิดๆ อ่ะอันนี้เขาตั้งน้ำก็ห่อแล้วเจ้าเนาะเดี๋ยวเขาก็เอาน้ำใส่ปกติอะถ้าเอาพริกแกงใส่ต่อน้ำตีน้ำยังหมอห่อเตือก็ได้นะเจ้าเนาะ แต่นี่เขาก็ประหยัดเวลาระหว่างเขาทำอย่างอื่นเขาก็ตั้งไฟ เตาหม้อไว้รอนะเจ้า อ่ะเดี๋ยวเขาก็เอาพริกแกงใส่นะเจ้าเนาะอ่า ปึ๊บ ขยายใส่นี่ อืม อันนี้ก็แกงไม่ยากนะเจ้าถ้า
อันนี้ทำให้ง่ายกำเดียว
แกงเออง่าย แล้วก็ถ้าตำพริกแกงอย่างแล้วต้มน้ำต้มไอ้น้ำแกงอ่ะ
แกงแป๊บเดียวเนาะต้มแกง
น้ำแกงนี่ถ้าน้ำแกงเดือดเขาก็ใส่อุปกรณ์ขั้นตอนต่อไปต่อต่อต่อกันได้เลยนะเจ้าก็ใช้เวลาบ่เหมือน
อันนี้ต้องใส่ปลาก่อนใส่ปลาใส่ปลาปลาซุกก็เอาส้มใส่ ส้มใส่เสร็จแล้วก็ปลาซุกก็เอานี่ใส่ได้เลยใส่แป๊บเดียวเนาะ
อืม อันนี้เครื่องแกงมันก็จะคล้ายๆกันนะเหมือนเหมือนกันนะบ่คล้ายเหมือนกันนะว่ามีอย่างพ้องนี่นะแต่ว่าจะให้ดูขั้นตอนว่าจะใส่อย่างก้อนอย่างหลังนี่เนาะ อ่า อันนี้เมนูเขาอยากกินตึงวันเนอะวันไหนเขาอยากอยากกินอย่างไรเขาก็อยากให้พอนะเจ้า มีจัดจงจัดจักอย่างสักอย่างอ่ะ อยากกินอย่างไรก็ท้ายพออย่างนั้นเนาะเนอะ นี่เมนูมาเจ้าเมนูมาเจ้าอืม เอายุดยาวเข้าพรรษาโอ้ฝนตกตึงวัน น้ำฮ้อนลำแล้วก็เดือดเร็วหน่อยหนึ่งเนาะ อ่านี่น้ำโมโหละเนาะเราก็เอาปลาใส่นะเจ้า อ่ะเอาปลาดุกใส่เข้าไป ปลาก็ใส่กำเดียวเดี๋ยวก็สุกแล้วเนาะ
ปลากำเดียวก็สุก
อืมใส่แป๊บเดียวใส่แป๊บเดียวอันนี้เขาจะทายต่อเนื่องเนาะว่าประมาณประมาณกี่นาทีแล้วน้ำเดือดนี่นะ เนาะ ใครแบบดูไปแล้วรอบแล้วใครจะเนี่ยก็สกีปข้ามไปก็ได้ดูดูส่วนช่วงที่สำคัญว่าเขาจะใส่อย่างใส่อย่างนี่นะ เออถ้าจะดูเต็มเต็ม ทำเขาก็ดูย้อนไปย้อนมาเนี่ยอำนาจอยู่ในมือเขาเออเขาจะเลื่อนไปดูตรงไหนก็ได้เนาะ <coughs> ปลายนิ้วอืมใครได้ตรงไหนก็กดไปเนาะ ที่พออ่ะ อ่ะอันนี้มัน เก็บขาวละเขาก็กดได้เนาะอืม อ่ะนี่มะนาว
ใส่
มะนาวนี่เขาบีบบีบก่อนเนาะเออมันจะได้บ่นี่เขาก็ใส่มะนาวอันนี้
มะนาวนี่ก็ตามชอบเนาะใส่
เออไข่มักส้มก็ใส่นักน้อยไข่บ่มักก็ใส่น้อยน้อยน้อยอันนี้สองแกนน้อยเนาะ
สองแผ่น
นี่ก็มะนาวบ้านแล้วลนขนาดมะนาวปีนี้ <laughs> โดนน้ำนักก็ได้หัว ลนมากำต้นน่ะเต็มต้นนั่นน่ะ แกนยังบัตันใหญ่แต่ก็ลนแล้วแต่ดีน้อยมะนาวบ้านนี่น้ำนัก แกนน้อยก็น้ำนักมันได้ขวาง
กินก็เลยส้มก็ส้ม
อ่ะจิ้มพอก่อนส้มก็ ปึงใจหรือยังเนี่ยถ้าปึงใจเดี๋ยวเขาก็จะบะเขือมื่นเข้าใส่แล้วนะ อืมรสชาตินี่ก็ตามใจชอบเลยเนอะถ้าไข่ลองเนี่ยพอหนาเนาะก็จิ้มพอมักรสชาติยังไงก็ เอาใจคนกินว่าเลย นาที
อืม
อืม เนี่ย
เดี๋ยวปลาสุกมันได้
อืมเดี๋ยวรอปลาสุกหำน้อยหนึ่งนะเจ้าเนาะ อันนี้ถ่ายต่อเนื่องก็พอนะเจ้าประมาณนาทีอันนี้ตอนนี้ประมาณนาทีปลาย ปกติเห็นสักนาทีเกิงอ๋อ ถ้าน้ำร้อนๆเดือดๆนี่นะ ปลาก็สุกละเพราะว่าปลาดุกมันเนื้อมันบ่ใช่ว่าจะสุกยากเนาะปลา มันจะสุกง่าย
อืม
อ่า
ได้เลย
นาทีเกิง ก็ใส่บะเขือมื่นลงไปเลยนะเจ้า อ่ะคนเข้าไป อ่ะเดี๋ยวรอเดือดแหมกาม
เดือดน้ำก่อนไปเลย
เดือดแหมกามก็สุกละเพราะว่าบะเขือมื่นนี่ก็บ่ต้องใจไฟแห้งฮะเดี๋ยวมันมันจะเหลืองนะเจ้าเนาะ
แกงมื้อมันเหลืองเหลือง
แกงมื่นมันเหลืองแล้วมันก็จะมื่นนักเนาะ ก็จะ
นี่ใส่ส้มนะมันหมดหมดหมดมื่น
อืมแล้วก็ส้มส้มมะนาวจะช่วยตัดความมื่นเออความมื่นเดี๋ยวคนไทยรู้จักมื่นขึ้นยังมาความลื่นนี่เนาะ
เดี๋ยวให้มันมื่น
<laughs> คนไทยว่าลื่นนี่เนาะเออลื่นมันจะเป็นเมือกอะเจ้าเม็ดตังในมันจะมีเมือกน้อยหนึ่งนะเจ้าอ่าเดี๋ยวรอมันเดือดกั้ม
พอเลยเดี๋ยวก็สุกละ
อ่าไทยต่อเนื่องอ่าไทยต่อเนื่องให้ดูนะเจ้าเนาะ เออว่ามันจะใจเวลาตัวใด เพราะว่าอันนี้มัน อ่าตั้งแต่เราตั้งไฟใส่พริกแกงมาอย่างมานี่ก็ ตั้งแต่พริกแกงเดือดเนาะมันก็สามนาทีไป แต่แกงพริกหนุ่มนี่มันใจเวลาเหมือน เหมือนพริกแห้งถ้าเป็นแกงพริกแห้งนะเขาต้องเอามาคั่วมาจาวนะถ้ามาคั่วมาจาวนี่ก็ใจเวลาตรงส่วนคั่วจาวสักกำเนาะ แต่ถ้าแกงพริกหนุ่มนี่ก็ใจเวลากำเดียวยิ่งถ้าเป็นผักใบอ่อนนี่นะเออ
พอแล้วเด้อ
อ่ะพอละ
เนี่ยแป๊บเดียวเนาะ
ประมาณสี่สิบวิอืมไปถึงนาทีได้เนาะ ก็อันนี้มันก็สุกแล้วสังเกตว่าถ้าเมินหรือนี่มันก็จะเหลืองแล้วนะ
อืมพอแกงมันเขียว
เออ แกงให้มันเขียวนะมันก็จะได้กรอบๆหน่อยหนึ่งนะเจ้า อ่าเดี๋ยวใครปรุงรสใครชอบเนี่ยก็ปรุงเอาตามใจชอบอ่านี่แกงบ่าเขือมื่นยายน้อมเรียบร้อยแล้วนะเจ้า
ใส่แกง
อันก็สีก็จะเอาเขียวนะถ้าเขาต้มบ่ต้องต้มมือล่ำนะเจ้าใส่อันนี้ต้มประมาณสี่สิบวิเอง เนาะถ้าเมินหรือนี่ปลาเขาก็ใช้เวลาต้มประมาณนาทีครึ่งนะเจ้าเพราะว่าถ้าเมินหรือเนี่ยจีนมันจะมันจะเละเนาะมันจะแหลวเออคนเหนือมันก็จะแหลว มันแหลวอืมจีนแหลว อ่ะหอมฉุยเลยควันงุนๆเลยเนาะอืม นี่ แกงกระเจี๊ยบเขียวหรือว่ากระเจี๊ยบหวานเนาะหรือคนเหนือเพิ่นฮ้องว่าแกงบ่าเขือมื่น นะเจ้า แกงบ่าเขือมื่นอาหารเหนือครัวยายน้อมก็ลองเอาไปย่างกันพอนะเจ้าเนาะว่ารสชาติจะเป็นยังไงแกงแล้วจะล้ำก้อยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ปกติจะเคยกินแต่เอามาลวกกับน้ำพริกนะบ่าเขือมื่นนี่นะ เนาะก็ลองไปย่างกันพอนะเจ้าบ่ดีลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายน้อมด้วยนะเจ้าเน้อ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูเมนูต่อไปเนาะว่าเขาจะมีอย่างมานำเสนอนะเจ้าเนาะ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบายอาหารของครอบครัวครับ
บ๊ายบาย
อาหารเหนือครัวยายน้อมนี่น้ำพริกกะปิ นี่เอาเป็นไตเติ้ล <laughs> ครับ